โอเคก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มากับ คลิปหมอนะ ก็ไปนั่งดู stream หลายๆท่านมานะครับ ก็เห็นมีคนถามกันเยอะมากว่าแบบ ตั้งค่าหมอฮิวยังไง ตั้งค่าหมอ buff ยังไง แล้วก็อะไรนะ หมอฮิวเก็บของไหม อันนี้เป็นคำถามกับตัวผมเองนะว่า เอ้ย ถ้าเกิดหมอฮิวเนี่ย เล่นหมอฮิวนะ ไม่เล่นหมอบูเนี่ย มันจะเก็บของไหม อะไรอย่างเงี้ย จากที่ผมลองมาเมื่อวานนะ ลองมาประมาณวันสองวันได้แหละ ก็ได้คำตอบมาประมาณนึงนะ ก็เลยแบบ วันนี้จะมาทำคลิปแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผม นะ ก็ ไปเริ่มกันเลยนะครับผม อันนี้ก็คือเป็นตัวหมอนะ ตัวหมอที่เพิ่งสร้างประมาณ2วันนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เดินออกมาให้เห็นก่อน เดินมาให้เห็นนะครับ วิธีตั้งค่าให้หมอฮิวเนี่ย ก็ไปที่ตัว ฟันเฟืองนะครับ กดตั้งค่าตรงนี้นะครับ มาที่แถบด้านล่างสุดขวามือนะ ถ้าคุณจะให้มันฮิวอย่างเดียว คุณต้องเอาไอตัวโจมตีนี้ออกนะ แล้วก็ กดเพิ่มแถบด้านล่าง คุณใส่ฮิวลงไปแบบนี้นะครับ ส่วนไอตรงติ๊กตรงเนี้ย ผมไม่แน่ใจว่า ไอสองอันบนนะคืออะไรนะ ผมไม่แน่ใจนะ แต่ผมทำแบบเนี้ย แล้วก็ตั้งค่าตรงเนี้ย เนี่ย ไอตรงเนี้ย ตั้งค่าไว้ให้มันเป็น 98% 99% ก็ได้ แต่ผมตั้งไว้ 98 เนาะ นะครับ ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ คุณจะเห็นแล้ว มันฮิวแล้วเห็นไหม มันจะไม่ทำอะไรแล้ว มันจะฮิวอย่างเดียวเลย ของก็ไม่เก็บ นะครับ ก็จะมีคนบอกว่า เอ้ย เล่นพายฮิวไม่เก็บของ จนแย่เลยดิ โอ้ยไม่เล่นดีกว่า อะไรอย่างเงี้ย ตามสไตล์ เนาะ อยากรู้ก็ต้องลองใช่ไหม เมื่อวานผมก็ลองมาทั้งวันเลย ว่าแบบ เอ้ย ถ้ายืนฮิวไม่เก็บของมันจะหาเงินยังไง ทำไมสตรีมเมอร์บางคนบอกว่า เอ้ย มันเก็บของนะ ทำไม บางคนบอกไม่เห็นมันเก็บเลย อะไรอย่างเงี้ย นะครับ ให้สังเกตนะ ตรงกดตี auto ที่เป็นรูปดาบเนี่ย ขวามือเนี่ย เห็นปะ มันไม่ได้ถูกติ๊กให้เป็น auto นะ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ มันไม่ได้ถูกติ๊กให้เป็น auto นะ แต่มัน heal auto ให้เห็นไหม นะครับ เมื่อวานผมก็เลยมาลองตรงเนี้ย ลองดูนี้ว่าถ้าผมกด auto ล่ะ นึกออกไหมผมกดติ๊ก auto ปุ๊บ มันเดินไปเก็บของแล้วเห็นไหม เนี่ยมันพยายามเก็บของให้เราแล้วเห็นป่ะ แล้วมันก็พยายามที่จะฮิวไปด้วย เห็นไหม เก็บของนะ ตกลงมันเก็บของแต่ว่ามันอาจจะเก็บช้าหน่อยเพราะมันพยายามที่จะฮิวไปด้วยเห็นไหม ฮิวไปด้วยบัฟไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้ามันโดนมอนตีเนี่ยมันก็จะตีสวนนะ ผมจำไม่ได้ว่าต้องไปตั้งค่าตรงไหนให้มันไม่ติด ให้มันแบบไม่ตีมอนสวนนะ เนี่ยอันนี้มันก็พยายามจะวิ่งเก็บของให้เรานะครับ แล้วเราก็จะฮิวไปด้วย เห็นไหมแค่นี้เอง แต่กว่าผมจะรู้ผมก็ลองผิดลองถูกมาเยอะนะ แล้วก็เมื่อวานที่ได้ ความรู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้ นะครับ ตรงนี้กดติ๊กขึ้นมานี่เห็นป่ะ มันจะมีระยะ ตรงนี้ตอนแรกมันจะไม่มีนะให้เรากดติ๊กถูกลงไปนะครับอันนี้คือระยะที่เราจะตีนะครับ ก็คือมันจะไม่วิ่งอ่ะไม่วิ่งออกจากระยะตรงนี้ให้ตั้งนัก ถ้าเป็นตัวนักดาบผมจะตั้งไว้4ไว้ประมาณ 4-5 นี่แหละเพราะว่ามอนอ่ะมันลุมอยู่แล้ว เนี่ยมอนมันจะวิ่งเข้ามาลุมเราอยู่แล้วนะ นะครับ เนี่ยประมาณนี้นะแต่ตัวพระเนี่ยผมจะให้มัน วิ่ง เก็บของด้วยนะครับผมก็จะไม่ตั้งไอ้ตรงนี้ไว้นะผมก็จะปล่อยมันให้มันวิ่งเก็บของไป ครับมันจะเก็บของได้เฉพาะตี้เราแหละมันเก็บตี้อื่นไม่ได้นะครับสมมติว่าถ้าคุณอยากให้มัน เป็นพระบูเป็นหมอบูนะคุณก็แค่เอาตัวฮิวออก นะครับ แล้วก็ใส่ skill โจมตีลงไป มันก็จะกลายเป็นหมอบูแล้วนะครับเดี๋ยวเดินมาให้ดูนะ กด auto ด้วยนะอย่าลืมถ้าเป็นหมอบูนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็นหมอบูแล้ว แค่นี้เองนะครับง่ายๆ คนในตี้มันคงด่าผมอ่ะเดี๋ยวมึงจะฮิวเดี๋ยวมึงจะบูเอาไงกันแน่อะไรเงี้ย นะครับก็ประมาณนี้นะครับ คือ อีกอย่างหนึ่งนะที่ผมอยากแนะนำก็คือ ไม่ต้องไปรอนะครับไม่ต้องไปรอว่ามันจะเข้าไทยเมื่อไหร่นะไม่ต้องไปรอครับไม่ต้องไปรอมาเล่นเลยครับผม มาเล่นให้มันรู้ครับการที่เราแบบไปพิมพ์ถามอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน อาจจะได้คำตอบที่ไม่ตรงกับใจที่เราต้องการหรือไม่ตรงกับสิ่งที่เราอยากรู้หรือบางคนก็ตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางคนตอบได้อาจจะตอบแบบไม่ตรงคำถามอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นเองครับ อย่างผมอะผมสงสัยว่าหมอบูเนี่ยถ้ามันฮิวอย่างเดียวอ่ะ มันทำได้ไหมหรือถ้ามันโจมตีอย่างเดียวมันจะฮิวได้ไหมหรือจะเป็น หมอฮิวเนี่ยมันจะเก็บของไหมผมก็มาลองเองเลยครับเสียเวลาอยู่2วันได้คำตอบที่ตรงตัวเลย นะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากกด Subscribe ฝากกดถูกใจ ให้กันด้วยนะครับผมไปแล้วนะครับ